ได้เวลารุ่นเคยแล้วค่ะรุ่นเคยรู้จักไหมคะกันรุ่นเคยค่ะทุกคนเออสวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะเสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ
หัวชาวชาวอย่าอยู่ว่างค่ะทุกคนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่ากุ้งเคยเข้ามาบริเวณชายหาดค่ะเพื่อนๆเออวันนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปรุ่นกุ้งเคยกันค่ะทุกคนรู้จักไหมคะการรุ่นกุ้งเคยค่ะตอนนี้จอยอยู่ที่ชายทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจะพาเพื่อนๆมาแล่วิธีการรุ่นกุ้งเคยค่ะเดี๋ยวไปแล่กันค่ะ
นี่แหละค่ะเรียกว่าการรุ่นกุ้งเคยเพื่อนๆเออช่วงนี้นะคะกุ้งตัวเล็กๆหรือที่เขาเรียกกันว่ากุ้งเคยมันจะเข้ามาอยู่บริเวณชายหาดค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะออกไปรุ่นในช่วงหัวเช้าสาเหตุของการออกมารุ่นกุ้งเคยในช่วงเช้านะคะสาเหตุแรกน้ำยังไม่ร้อนค่ะบริเวณผิวน้ำยังถือว่าธรรมดาเพราะว่าถ้าเกิดเรามารุ่นช่วงวันสายๆแดดออกทำให้ผิวน้ำมันร้อนกุ้งเคยก็จะลงไปที่ลึกทำให้เรารุ่นยากค่ะแต่เวลานี้ถือว่าเป็นเวลาดีที่สุดกุ้งจะขึ้นมาอยู่บริเวณริมชายหาดค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้แบบพันนี้เลยค่ะแบบในคลิปเลยค่ะคือไม้เป็นซ่องปางนะคะแล้วก็ใช้เนื้อตะไคร้ลากไปยาวๆเดินรุ่นไปบริเวณชายหาดรุ่นไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเออหลังจากนั้นกุ้งก็จะเข้าไปอยู่ในตะไคร้หรือว่าตะแกรงประมาณนี้แหละ หลังจากที่ว่าเรารุ่นกุ้งมาสักพักแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่านักๆแล้วเราก็นำกุ้งเนี่ยค่ะมาเทนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เขาเรียกว่ากุ้งเคยอาจจะมีสายปนมามั่งนะคะแต่หลังจากนี้ไปเราจะนำกุ้งที่ได้มาไปล้างน้ำให้สะอาดอีกทีนึงค่ะแต่ตอนนี้นะคะเราไปรุ่นกุ้งเคยกันก่อนทุกคนเออวันนี้กุ้งเคยข้าวแล้วกุ้งเคยข้าวแล้วทุกคนเออแคบมาเร็วรุ่นกุ้งเคยค่ะ นอกเหนือจากการรุ่นกุ้งเคยแล้วนะคะก็จะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่าการลากค่ะเพื่อนๆค่ะวิธีการลากนะคะเราจะใช้คนซ่องคนค่ะเพื่อนๆค่ะลากตะไคร้แล้วก็ลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ลากเข้ามาบริเวณชายหาดค่อยๆดึงเข้ามาค่ะแล้วทีนี้กุ้งก็จะไปติดอยู่ที่บริเวณปลายตะไคร่ค่ะนี่แหละเรียกว่าการลากกุ้งเคยที่การลากกุ้งเคยแบบนี้นะคะจะมีปลาติดมาเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเออเพราะว่าปลาที่ได้จะเป็นปลาที่มากินกุ้งเคยบริเวณชายหาดแล้วบอกเลยค่ะว่าแต่ละตัวหน้าทอดปลือเธอเล่ที่ตาโมเธอนี่แหละค่ะเป็นกุ้งเคยเฮ้แล้วบอกเลยนะว่าซัดดิกดิกตัวไส้กิ๊กก็ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าแล้วกุ้งนี่เราเอาไปทำอะไรนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ากะปินั่นก็คือนำกุ้งเคยนี่ไปแปรรูปทำเป็นกะปิบางที่ก็ทำเป็นกะปิเครื่องแกงบางที่ก็ทำเป็นกะปิสำหรับใส่น้ำพริกกับเพื่อนๆเออแล้วรับประกันว่าร่อยอย่างแรงแล้วถ้าเกิดว่าได้กุ้งเคยตัวสดๆไม่ไหม้ที่ขึ้นจากทะเลนำไปแกงเลี้ยงนะฮะใส่ส้มปลิงอิดๆออกเปรี้ยวๆให้ได้แรงออกสดน้ำไม่ดังวูดประเด็นสำคัญนะคะกุ้งเคยหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆค่ะที่จะเข้ามาบริเวณชายหาดให้ชาวบ้านได้ลากได้รุ่นกันค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตชาวบ้านที่อยู่บริเวณชายหาดเป็นวิถีชีวิตชาวประมงนั่นก็คือการลักกุ้งเคยเพื่อนๆเออ
โดยวิธี แต่วิธี แล้ว แต่ประเด็น